บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่สวนนี่ละมาให้พี่น้องเบิ่ง ข้าวก็สิงามอยู่แต่ว่าฝนมันบ่มีเนาะ ฝนน้อยหลายปีนี้นะ แล้วก็รู้สึกว่าปีทางพะเยานี่มันสิแล้งนะ แล้งทั่วเนาะ ทางภาคเหนือเนาะ อีสานหลายจังหวัดก็แล้งคือกัน แต่หลายจังหวัดน้ำบ่ท่วมเนาะ ปีนี้ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอิหยังหลายอย่าง มันเปลี่ยนไปเลยพี่น้อง ความแห้งแล้ง เอ้ย เบิ่งบักหุ่งปลูกไว้ งามอยู่ปีนี้บักหุ่งดกดี นี่นะ มีทั้งฮอลแลนด์ ตัวนี้ก็กำลังสิใหญ่ ทั้งฮอลแลนด์ มีทั้งบักหุ่งตำ โอ้ นี่หน่วยนี่ ตัวนี้คือสิใหญ่ คือสิอันนี้ดีอยู่ หุ่งกำลังเป็นหน่วยแซวซะอยู่ อันนี้บักหุ่งก้านกำเลยนี่เนาะ หุ่งก้านกำ ไปไสมาเด็กๆ ฮะ ไปไสมา ไปเก็บอันยอดอันบักอึติ สิไปเฮ็ดจั่งใดมาผัดบ่ เออ ผัดยอดบักอึใส่ไข่ เข้าท่าอยู่ จ้อยมาแต่ไสจ้อย โอ้ย ปีนี้มันแล้งนะ พุ้นนะ ข้าวมีแต่ข้าวดำนะ แต่ว่าน้ำบ่มี หญ้ากำลังสิขึ้นพี่น้องเอ้ย บักหุ่งปีนี้หลายอยู่ นี่นะ บักหุ่งดกดก กำลังสิปลูกยางนาพี่น้อง ยางนากำลังสิใหญ่ พี่เนี่ย บักหุ่ง บักหุ่งอยู่นี่ 30-40 ต้นพุ้นพี่น้องเอ้ย หลาย ปลูกไว้ ทางฝั่งพุ้นก็มีแต่บักหุ่ง กำลังเป็นหน่วยกำลังเป็นดอกแซวซ่าอยู่ ฝั่งพุ่นก็มีแต่บักฮุงคือกัน เห็นบ่พี่น้อง ฝั่งพุ่น บักฮุง โอ้หญ้ากำลังขึ้น ถ้ามีน้ำใส่นี่ หญ้าก็คือสิบ่หลายปานนี้ดอก เขาหน้าดำนะ ปีนี้พะเยาแล้งพี่น้องเอ้ย สิว่าจังไดเนาะ คงอยู่สูงพุ่นก็หลายพุ่นนะต้นพุ่นกระดกอยู่เลยต้นพุ่น อันนี้บักฮุงใส เขาว่าเป็นบักฮุงตัวผู้เนาะ บักฮุงใส เอ้ยบักฮุงกล้วยเกยก็ งามอยู่ได้ปีนี้นะ แต่ว่าจักหน่อยนี่มันคือสีขาดน้ำแต่เนาะ ปลา ต้นไม้ปลูกไว้ก็เริ่มใหญ่เลยพี่น้อง บรรยากาศท้องทุ่งก็แนวนี้แหละพี่น้องอาทิตย์ใกล้สิอัสดงเลย บรรยากาศท้องทุ่งนาบ้านเฮา อันนี้ที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเนาะ ในเมื่อที่ลมว่อยๆฝนก็คือสิตกแต่ก็บ่ตก น้ำกำลังเขากำลังสิ ขาดน้ำนะหญ้ากำลังสิขึ้น มื้อนี้วันที่เท่าใดมื้อนี้นี่วันที่27สิงหาคมปี2566เนาะ ถ่ายบรรยากาศไว้ให้พี่น้องเบิ่ง นี่แหละคือธรรมชาติของเมืองเหนือพี่น้อง บ่ได้พาไปย่างเบิ่งสวนเบิ่งนี่เนาะทางพุ่นสวนผม ไกลทางพุ่นนะ มีบักฮุงมีต้นกล้วยมี หมากไม้หลายอยู่ปลูกไว้กำลังสิใหญ่เนาะ สวนบัก ลำไย ต้นสวนไผ่ ขามหวาน บักฮุงบักแฮวปลูกไว้หลาย เอาไว้กินนะ ส่วนหลายปลูกไว้กินแล้วก็ ผมกำลังสิขยายสวนเนาะพี่น้องเนาะ ผมกำลังสิขยายสวนปลูกพวกไม้เศรษฐกิจ ไปตั้งพุ่นนะก็เลยบ่มีเวลาลงคลิปปานใดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่สวนผมนี่แหละช่วงนี้ ก็ยุ่งยากกับการปลูกต้นไม้การดูแลต้นไม้การตัดหญ้าเนี่ยโอ้ยหญ้าเดี๋ยวนี้มันหลายแฮง หญ้าขึ้นแบบตัดหม่องนึงหม่องนึงก็ยาว ตัดอยู่ตลอดเวลา บ่มีทางว่ามันสินี่ได้เลยหญ้านี่ฝนตกพอหญ้างามนี่เนาะ เฮ้อนี่แหละพี่น้องถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งหลายคนคิดว่าโอ้บ่ค่อยได้ลงคลิปให้เบิ่งเลยเนาะเฮ็ดหยังอยู่เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนพี่น้อง <laughs> พี่น้องเด้ทั้งอื่นทั้งไกลเป็นจังไดแหน่ข้าวน้ำซ้ำปลางามบ่ ทั้งอื่นน่ะ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศท้องทุ่งบ้านนา ยามอาทิตย์ใกล้อัสดง เห็นบ่ อากาศ เสียงนกก็เจี้ยวจ้าวเจี้ยวจ้าวนกก็เริ่มสิกลับฮังแล้ว นี่ครับ เป็นป่านะพี่น้องป่าเห็ดบ้านผมนี่แหละข้างหลังนี่อยากกินเห็ดกันย่างมาเก็บบ่โลดล่ะ ทั้ง น้อยนี่ก็เพิ่นไปเก็บมาได้ประมาณแกงนึงนี่ละยามแลงก็สิแกงเห็ดกิน เห็นบ่พี่น้อง บรรยากาศท้องทุ่งบ้านนาเอ้ยเบิ่งแห้งแห้งบ่มีน้ำเลย อันนี้ผมสิปลูกต้นดูต้น ยางนาต้น พะยุงไว้เนาะข้างสระนี่นะ เพราะว่าบ่ต้องไปดูแลมันหลายต้นไม้หมู่นี้มันทน ปลูกไว้ตัวนี้บ่แม่นสิ2 ปีแล้วบ่นี่ เนาะปีกว่า2 ปีนี่แหละ ต้นมะข่าเนี่ย ต้นมะเขียบเนี่ย เขียบก็ใหญ่เบิดแล้วล่ะ เป็นหน่วยล่ะ เอ้ยมะเขียบหนัง บรรยากาศท้องทุ่งบ้านนา สระเนี่ยผมก็ปลูก หญ้าเนเปียไว้ แล้วก็ตัดให้ ปลามันกิน เป็นอาหาร มันเปื่อยมันก็เป็นอาหารปลา บางปลาบางชนิดก็กินสดเลยเด้พี่น้องพวกปลาตะพอกตะเพียนนั่นน่ะ ผักขากำลังสางมันลง ปลาปูปลากับพ่อมีได้กินอยู่บ่ได้เอามันกินจักเทื่อ จะเลี้ยงมันไว้ บรรยากาศท้องทุ่งบรรยากาศบ้านนาจังซี่แหละพี่น้อง <coughs>